เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะท่านผู้ชมคะก็เข้ามานะคะในช่วงที่ 2 กับรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกนะคะและเรามาต่อกันที่บรรยากาศในช่วงวันเทศกาลสงกรานต์นะคะทั้งในแง่ของการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีและก็การเล่นน้ำสงกรานต์ในแต่ละพื้นที่ค่ะโดยเริ่มกันที่เนี่ยนะคะช่วงเช้าค่ะที่บริเวณลานคนเมืองที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน185รูปเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2555 ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทยพร้อมกับนะคะเป็นประธานในพิธีรดน้ำขอพรกับผู้สูงอายุอีกด้วยส่วนบรรยากาศนะคะในการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารและบริเวณโดยรอบนะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะก็มีทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางไปร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวโดยสำหรับพื้นที่การจัดงานนั้นนะคะก็มีการเปิดบูธเล่นดนตรีเปิดเพลงสร้างความคึกคักสนุกสนานรวมไปถึงเวทีต่างๆค่ะได้มีการนำเอาอุปกรณ์ฉีดน้ำพ่นน้ำละอองฝอยแล้วก็เครื่องผลิตโฟมเพื่อดับร้อนแล้วก็สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับคนที่ไปร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่บริเวณถนนข้าวสารส่วนมาตรการนะคะในการรักษาความปลอดภัยนั้นก็พบว่ามีตำรวจท่องเที่ยวประมาณ 50 นายได้ลงพื้นที่นะคะที่ถนนข้าวสารเพื่อเสริมกำลังการดูแลความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ตำรวจภายในพื้นที่ขณะที่กรุงเทพมหานครก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลพื้นที่เช่นเดียวกันทั้งเทศกิจอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนพร้อมทั้งประสานนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามทั้งในและก็นอกเครื่องแบบดูแลประชาชนนะคะรวมๆแล้วกว่า 500 นายด้วยกันและก็ยังมีการตั้งเครื่องตรวจอาวุธบริเวณทางเข้าถนนข้าวสารทั้งสองด้านอีกด้วยและอย่างไรก็ตามนะคะยังพบอีกด้วยค่ะว่ายังมีผู้ฝ่าฝืนนะคะในการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเวลาที่ไม่อนุญาตที่จะให้มีการจำหน่ายและก็ไม่ได้จำหน่ายนะคะภายใต้อาคารสถานที่ที่อนุญาตโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนกันไปและถ้าหากพบนะคะว่ายังมีการฝ่าฝืนในการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกเวลาจะมีความผิดนะคะตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีพ.ศ. 2551 ผู้กระทำผิดนั้นจะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าจำคุกไม่เกิน 6 เดือนค่ะ ส่วนด้านการจราจรนะคะบนถนนข้าวสารก็ห้ามรถบรรทุกภาชนะบรรจุน้ำนะคะหรือว่าอุปกรณ์การเล่นน้ำหรือบรรทุกคนโดยสารเข้าไปค่ะในช่วงเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาเนื่องจากปีที่ผ่านมานั้นประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการจราจรติดขัดและขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากนั่นเองนะคะและสำหรับนะคะการจัดงานที่ถนนสีลมนะคะก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเดินทางไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแบบคึกคักติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะพื้นที่ย่านสีลมในช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อปีที่ผ่านมา เคยเกิดเหตุการณ์วัยรุ่นเต้นเปลือยอกจนทำให้คุณค่าประเพณีในสังคมไทยลดลง และแน่นอนค่ะว่าในปีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็ได้ออกมามีการวางมาตรการเข้มงวดขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่2ค่ะ สีลมถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับความนิยมในการเล่นสงกรานต์จากทุกเพศทุกวัย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และแน่นอนว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นอกจากมาตรการในการรักษาความปลอดภัย ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องมีการจัดกำลังดูแลอย่างเข้มงวดแล้ว ยังคงจะต้องมีมาตรการคุมเข้มในเรื่องของการแต่งกาย โดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่นที่อาจจะมีการแต่งกายโป๊หรือยั่วยวน ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่ดูไม่เหมาะสมกับประเพณีสงกรานต์อันดีงามของไทย และเหตุการณ์ดังกล่าวก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อช่วงเทศกาลสงกรานต์ย่านถนนสีลมในปีที่ผ่านมา
มองว่ามันต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่าในส่วนหนึ่งเป็นจิตสำนึกของแต่ละคน ถ้าจะให้ เป็นข้อบังคับมันก็คงไม่ได้ แต่ว่าประเพณีของไทยเป็นประเพณีที่ดีงามอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามันภาพถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มันก็ทำให้ภาพของประเพณีของเรานั้นเสียหายครับ แล้วก็ไม่ดีต่อการท่องเที่ยวของเราอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คงต้องช่วยกันครับต้องช่วยกันในเรื่องของจิตสำนึกของแต่ละคนด้วย
ค่ะก็คิดว่ามันไม่สมควรนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะแล้ว มันทำให้ภาพพจน์เมืองไทยเราเสียค่ะคืออยากให้ทุกคนช่วยกันแบบอนุรักษ์ประเพณีไทยอะค่ะก็อยากให้แต่งตัวมิดชิดสุภาพอย่างน้อยใส่ขาสั้นเสื้อกล้ามก็ยังดีกว่าค่ะ
นี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งในมาตรการหลักในการส่งเสริมให้พี่น้องคนไทยนั้นเล่นสงกรานต์โดยเอาตามประเพณีเป็นหลักเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าไปตรวจสอบในบริเวณด่านต่างๆที่ตั้งไว้ไม่ว่าถนนสายหลักหรือสายรองเราจำเป็นที่ต้องมีการตักเตือนนะครับในกรณีของการแต่งตัวที่ยั่วยวนหรือแต่งตัวในลักษณะที่อาจจะล่อแหลมซึ่งอาจจะล่อแหลมทั้งเรื่องของศีลธรรมอันดีแล้วก็ล่อแหลมต่อการเกิดอาชญากรรม
ด้านนายเสือชนะสุดเจริญ ผู้อำนวยการเขตบางรักเปิดเผยว่าการเกิดเหตุการณ์ที่วัยรุ่นโป๊เปลือยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ย่านถนนสีลมเมื่อปีที่ผ่านมานั้น เกิดจากการดูแลในพื้นที่ไม่ค่อยมีการรัดกุม ซึ่งในปีนี้เขตบางรักจะดำเนินการคุมเข้มเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีก
เดิมเนี่ยวัยรุ่นที่โป๊เปลือยที่ว่ามาเนี่ย เป็นเพราะมากับรถบรรทุกมากับรถอะไรต่างๆที่เข้ามาเล่นการสงกรานต์โดยใช้รถบรรทุก พาหนะนี่เข้ามาแล้วก็ เข้ามาแสดงสิ่งต่างๆเข้ามาใช้เครื่องขยายเสียงในพื้นที่ แต่สำหรับปีนี้เนี่ยเรามีปีการปิดการจราจร ตั้งแต่บ่าย 2ถึง 2 ทุ่มเนี่ยเราจะไม่อนุญาตให้รถต่างๆเหล่านั้นเข้ามาในพื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าขาดรถ ก็ขาดกิจกรรมตรงนั้นเข้ามาแน่นอน
อย่างไรก็ตามประเพณีสงกรานต์ของไทยเราถือว่ามีแนวทางปฏิบัติที่งดงาม และสอดคล้องกับขนบธรรมเนียมมาโดยตลอด แต่ปัจจุบันกลับพบว่าวัยรุ่นไทยมักจะบิดเบือนทำให้ประเพณีของไทยเกิดความผิดเพี้ยน และเสื่อมเสียความเป็นไทยมากขึ้น ประเพณีในการเล่นสงกรานต์ของไทยจะไม่สูญสิ้นไปนะคะ ถ้าหากประชาชนคนไทยทุกคนช่วยกันอนุรักษ์และรักษาประเพณีอันดีงามของไทยนี้ไว้ค่ะ ธนพลสุวรรณจันทร์ถ่ายภาพ ณคนันทินีบุญอินทร์ทีมข่าวสังคมอาชญากรรมรายงาน
ค่ะและท่านผู้ชมคะสำหรับบรรยากาศล่าสุดนะคะ สีลมนั้นเป็นอย่างไรกันแล้ว และไปติดตามนะคะการรายงานสดจากถนนสีลมกันกับทีมข่าวสดทุกที่ทีนิวส์นะคะกับคุณเพ็ญจันทร์ชมเนียมค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณถนนสีลมนะคะซึ่งในวันนี้เองทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้มีการปิดถนนให้ทางด้านของประชาชนเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์บริเวณถนนสีลมวันนี้เป็นวันแรกค่ะ การเล่นน้ำบนถนนสีลมนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงตอนนี้มีจำนวนประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเดินทางเข้ามาร่วมเล่นน้ำเป็นจำนวนมากโดยตั้งแต่ช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการปิดถนนสีลมตลอดทั้งเส้นนะคะตั้งแต่แยกศาลาแดงจนถึง ถนนนครราชสีมานะคะเป็นระยะทางกว่า 5 กิโลเมตรซึ่งบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นนะคะนอกจากจะมีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อเล่นน้ำอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะจากทางที่ ด้านของทีมข่าวลงพื้นที่นะก็พบว่ามีประชาชนนะคะใช้ปืนฉีดน้ำแล้วก็แป้งเป็นหลักในการเล่นน้ำในครั้งนี้ขณะเดียวกันนะคะก็ยังคงมีทางด้านของวัยรุ่นเองที่แต่งกายล่อแหลมนะคะซึ่งทางนี้ก็อยากจะให้ทางด้านของ ประชาชนรวมถึง ผู้ที่จะเดินทางเข้ามาเล่นน้ำนะคะระมัดระวังในเรื่องของการแต่งกายด้วยค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมรถบรรทุกน้ำนะคะมารองรับให้กับประชาชนเพื่อจะใช้ในการเล่นน้ำสงกรานต์ในครั้งนี้นะคะ ด้านความปลอดภัยเองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการคุมเข้มกว่า 50 นายบริเวณตลอดทั้งเส้นทางของถนนสีลมเพื่อ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับทางด้านของ ประชาชนค่ะทั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็มีการเตือนนะคะว่าให้ระมัดระวังในด้านของทรัพย์สินซึ่งขณะนี้มีประชาชนเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งเราจะไปฟังทางด้านเสียงของประชาชนที่เดินทางเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงนี้กันค่ะ พี่คะ พี่เล่นน้ำ พี่คะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวแป๊บนึงเล่นน้ำเดี๋ยวเล่นน้ำสงกรานต์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อันนี้คือทำไมมาที่สีลมอะคะ
ก็คนเยอะดีครับ
อะไรนะ
คนเยอะดีครับ
คนเยอะดีแล้วอันนี้มากับใครคะ
ก็มาเพื่อนๆข้างหลังนะครับ
อันนี้จะกลับสักกี่โมง
ก็ประมาณสัก3 ทุ่มอะครับ
ถือว่าถนนสีลมนี่คือคนเล่นเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มาเล่นทุกปีหรือเปล่า
ก็ทุกปีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะและนี่คือทางด้านของประชาชนที่เดินทางเข้ามาเล่นน้ำบนถนนสีลมในวันนี้นะคะ ซึ่งบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้นะคะ ก็มีจำนวนประชาชนยังคงเดินทางเข้ามาบริเวณถนนสีลมเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งการจราจรขณะนี้เองก็ทยอยสลับหยุดนิ่งแล้วนะคะ ก็สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาบริเวณถนนสีลมนะคะ ก็แนะนำให้ เดินทางมาด้วยรถประจำทาง จะดีที่สุดนะคะ โดยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้บอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่าในเวลาช่วง2 ทุ่มก็จะทำการเคลียร์ทางด้านของประชาชนออกจากพื้นที่ถนนนะคะ เพื่อทางนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ดีงามของทางด้าน ประเทศไทยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายงานล่าสุดนะคะ จากบริเวณถนนสีลม ซึ่งเราจะเกาะติดบรรยากาศของอาการเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะให้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะบริเวณถนนสีลมค่ะและก็ไปต่อกันที่จุดสำคัญต่างๆในต่างจังหวัดกันบ้างนะคะท่านผู้ชมคะบรรยากาศช่วงสงกรานต์นะคะโดยเฉพาะกับที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นก็เป็นไปอย่างคึกคักเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะกับบริเวณรอบคูเมืองและบริเวณทั่วเมืองเชียงใหม่ที่มีการเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคับคั่งบางครอบครัวนะคะได้นำเอาถังบรรจุน้ำใส่รถกระบะสาดกันอย่างสนุกสนานซึ่งในปีนี้นะคะก็ได้มีการรณรงค์ห้ามจำหน่ายสุราของมึนเมาในคูเมืองและขอความร่วมมือนะคะห้ามนำรถเข้าไปในคูเมืองค่ะส่วนในช่วงบ่ายนะคะก็มีขบวนแห่และส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์และยังมีกิจกรรมนะคะขี่รถถีบกางจ้องรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุขนทรายเข้าวัดการแสดงพื้นเมืองการสาธิตศิลปะพื้นบ้าน อีกทั้งถนนวัฒนธรรมคนเมืองอาหารนานาชาตินะคะและอย่างไรก็ตามในวันนี้ค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรที่บริเวณช่วงประตูท่าแพด้วยโดยมีประชาชนจำนวนมากนะคะให้การต้อนรับก่อนที่จะเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเวณีปีใหม่นะคะเมืองเจียงใหม่ค่ะ และก็ไปต่อกันที่ถนนสายต่างๆนะคะในเขตเทศบาลนครขอนแก่นกันบ้างโดยเฉพาะกับถนนสายหลักนะคะคือถนนสีจันทร์หรือว่าถนนข้าวเหนียวนะคะก็มีชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเช่นเดียวกันโดยเฉพาะกับในช่วงบ่ายค่ะบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์นั้นคึกคักมากขึ้นเลยทีเดียวบนถนนข้าวเหนียวนะคะก็คลาคล่ำไปด้วยบรรดานักท่องเที่ยวและสำหรับนะคะงานสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวปีนี้ก็ถือว่านะคะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ10 ปีถนนข้าวเหนียวค่ะโดยไฮไลท์พิเศษนะคะเพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ10 ปีนั้นก็คือกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมอาบน้ำให้กับไดโนเสาร์ในรอบหลายล้านปีพร้อมกับการทำข้าวจี่ที่ยาวที่สุดในโลกความยาวทั้งหมด10 เมตรค่ะ ด้านจังหวัดปัตตานีนะคะร่วมกันกับเทศบาลเมืองปัตตานีจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันสงกรานต์ที่บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีโดยมีชาวปัตตานีนะคะไปร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักและก็ได้จัดพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุรวมทั้งการบริจาคสิ่งของมอบให้กับสถานสงเคราะห์เด็กปัตตานีเพื่อร่วมฉลองในช่วงวันสงกรานต์อีกด้วยก็ภายใต้การดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะคะของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและก็ฝ่ายปกครองซึ่งหลังจากเสร็จพิธีทางศาสนาแล้วก็ได้มีการจัดขบวนแห่รถสงกรานต์จากหน่วยงานต่างๆไปรอบตัวเมืองปัตตานีและเริ่มกิจกรรมในการสาดน้ำสงกรานต์ค่ะที่บริเวณถนนมะกรูดภายในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีหรือที่เรียกกันว่าถนนข้าวยำโดยมีการปิดถนนและสร้างซุ้มอุโมงค์น้ำความยาวกว่า100 เมตรให้กับผู้ที่ไปร่วมสาดน้ำสงกรานต์อีกด้วย และอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงเวลา 10:30 น.ค่ะก็ปรากฏว่ามีเหตุนะคะคนร้ายใช้อาวุธปืนถล่มยิงรถบัสประจำทางบนถนนสาย 42 ปัตตานีนราธิวาสหมู่ 6 บ้านบางโงมูลงตำบลตรอกบอนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนทั้งสิ้น 7 รายและทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีค่ะจากการสืบสวนก็ทราบว่ารถคันดังกล่าวนั้นเป็นรถที่ชาวบ้านได้เหมาไปทำบุญสงกรานต์นะคะที่จังหวัดนราธิวาสและก็หลังจากที่เกิดเหตุพลตำรวจตรีพิเชษฐ์ปิติเศรษฐพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สนที่กำลังร่วมกระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้นบริเวณที่เกิดเหตุทันทีค่ะก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้น่าจะเป็นการตอบโต้ของกลุ่มแนวร่วมเพื่อสร้างสถานการณ์ค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลาแห่งความสุขของคนไทยทั้งประเทศนะคะจนกระทั่งนะคะทำให้เกิดเหตุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงวันสงกรานต์แบบนี้ในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะและช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก